ฟาน กัลเชื่อลิเวอร์พูลคิดถูกเลือกสล็อตนั่งแท่นกุนซือ หลุยส์ ฟาน กัล อดีตผู้จัดการทีมชาวดัตช์ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสโมสรยักษ์ใหญ่แห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษแสดงความคิดเห็นว่าลิเวอร์พูลตัดสินใจถูกต้องที่เลือกอาร์เนอร์ สล็อตโค้ชเพื่อนร่วมชาติเข้าไปกุมบังเหียนในแอนฟิลด์ต่อจากอดีตกุนซืออย่างเจอร์เก้น คล็อปป์ โดยฟาน กัลได้กล่าวผ่านสกายสปอร์ตกีฬาชั้นนำเมืองผู้ดีว่า
สื่อ
ใช่เลยมันเป็นงานที่ใหญ่มากๆเพราะเจอร์เก้น คล็อปป์ทำมันไว้ได้อย่างน่าอัศจรรย์และอาร์เนอร์ สล็อตก็ต้องมาเป็นผู้สานต่อซึ่งมันยากกว่าปกติเสมออย่างไรก็ตามเขาเป็นโค้ชที่ทำงานด้านเทคนิคได้ดีมากๆผมคิดว่าตอนนี้เขาเป็นโค้ชด้านเทคนิคที่ดีที่สุดในเนเธอร์แลนด์ตอนนี้เขาพร้อมแล้วผมคิดว่าลิเวอร์พูลตัดสินใจได้ดีมาก โดยอาร์เนอร์ สล็อตวัย สี่สิบห้า ปีเริ่มต้นเส้นทางเทรนเนอร์กับคัมบูเซตอันมาก่อนจะไปประสบความสำเร็จกับเฟเยนูร์ดโดยการพาทีมคว้าแชมป์เอรีดิวิซีลีกหนึ่งสมัยและแชมป์
อา
เค เอ็น วี บี คัพหนึ่งสมัยตลอดระยะเวลา สาม ปีกับสโมสร สำหรับอาร์เนอร์ สล็อตตกลงสัญญาคุมทีมกับลิเวอร์พูลระยะเวลา
ตอบ เป็น
สาม ปีได้เริ่มงานกับสโมสรไปตั้งแต่วันที่
และ
หนึ่ง มิถุนายนที่ผ่านมา แม็กอลิสเตอร์แยมอนาคตกับลิเวอร์พูลหลังเรอัลมาดริดสนใจตามจีบไปร่วมทีมอเล็กซิส แม็กอลิสเตอร์กลางเชิงสูงของลิเวอร์พูลยืนยันว่าเขาไม่มีแผนที่จะย้ายออกจากพรีเมียร์ลีกในเร็วๆนี้ท่ามกลางข่าวลือที่ว่าเรอัลมาดริดให้ความสนใจกับเผยคำแนะนำของเจอร์เก้น
กอง พร้อม
คล็อปมีให้เขาก่อนจะออกจากทีมไป
ที่
โดยแม็กอลิสเตอร์ได้กล่าวถึงเรื่องนี้ว่า เราสวมกอดกันและเขาบอกผมว่ามันน่าผิดหวังที่เราร่วมงานกันแค่ปีเดียวแต่ผมมั่นใจมากสำหรับอนาคตและทุกสิ่งข้างหน้าเขาบอกผมในสิ่งที่ผมรู้ก็คือผมอยู่ในสโมสรที่เหมาะสมที่จะเติบโตต่อไป
ซึ่ง
ทุกอย่างกำลังไปได้ด้วยดีและบุคลากรทุกคนจะช่วยคุณให้พัฒนาต่อไป ในสนามทุกอย่างอาจแตกต่างออกไปเพราะหากมองจากภายนอกมันอาจดูดีแข็งแกร่งสามัคคีแต่คุณต้องทำมันจากภายในด้วยเช่นกัน ผมสามารถเล่นในหลายตำแหน่งได้ แล้วก็ enjoy กับมันมากผมรู้สึกมีความสุขที่ได้อยู่ในสโมสรใหญ่อย่างลิเวอร์พูลแม็กอลิสเตอร์กล่าว เก่งแค่ไหนผลงานเอเดซอนเป้าหมายลิเวอร์พูล
สอง
ฟาบริซิโอ โรมาโนนักข่าวคนดังชาวอิตาเลียนรายงานว่าลิเวอร์พูลติดต่อไปหาเอเจนต์ของเอเดซอนกองกลางตัวรับของอตาลันตาเพื่อสอบถามความเป็นไปได้ที่จะดึงตัวมาเสริมทัพในช่วงเปิดตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์นี้ เอเดซอนแข้งวัย ยี่สิบสี่ ปีย้ายจากแซแลนิตานามาเล่นให้กับอาตาลันตาเมื่อช่วงซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบสอง และเป็นแกนหลักให้กับทีมได้ทันที โดยซีซั่นล่าสุดลงเล่นไป ห้าสิบสาม นัดในทุกรายการ พร้อมกับมีส่วนช่วยให้ต้นสังกัดได้แชมป์ยูโรปาลีก คาดว่าเอเดซอนจะมีค่าตัวไม่ต่ำกว่า สี่สิบห้า ล้านยูโร ประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย ล้านบาท หลังปัจจุบันยังมีสัญญากับอาตาลันตาถึงช่วงซัมเมอร์ปี
จนถึง
สองพันยี่สิบเจ็ด สำหรับผลงานของเอเดซอนกับการเล่นให้อาตาลันตาในกัลโช่เซเรียอาฤดูกาล สองพันยี่สิบสามถึงสองพันยี่สิบสี่ มีดังนี้ ลงเล่น สามสิบหก เกมลงสนาม
ลง
สองพันแปดร้อยเจ็ดสิบสาม นาที ตัวจริง สามสิบสอง นัด ยิง หก ประตูแอสซิสต์
แอส
หนึ่ง ครั้ง โอกาสยิง ยี่สิบแปด ครั้ง เข้ากรอบ สิบเอ็ด ครั้ง เปอร์เซ็นต์เข้ากรอบ สามสิบเก้าจุดสองเก้า เปอร์เซ็นต์บอลสำเร็จ
ผ่าน
หนึ่งพันหกร้อยสามสิบหก ครั้ง ผ่านเข้าเป้า หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบเอ็ด ครั้งเปอร์เซ็นต์ผ่านเข้าเป้า
เปอร์
แปดสิบสี่จุดสี่เอ็ด เปอร์เซ็นต์ ผ่านบอลยาวสำเร็จ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ครั้ง ผ่านบอลยาวเข้าเป้า แปดสิบหก ครั้ง เปอร์เซ็นต์ผ่านบอลยาวเข้าเป้า ห้าสิบห้าจุดสี่แปด ครั้ง ครอสบอลสำเร็จ สิบเจ็ด ครั้ง ครอสบอลเข้าเป้า เจ็ด ครั้ง เปอร์เซ็นต์ครอสบอลเข้าเป้า สี่สิบเอ็ดจุดสิบแปด เปอร์เซ็นต์ เข้าสกัดสำเร็จ แปดสิบสาม ครั้ง เลี้ยงผ่านคู่แข่งสำเร็จ ยี่สิบสอง ครั้ง เปอร์เซ็นต์เลี้ยงผ่านคู่แข่งสำเร็จ ห้าสิบห้า ครั้ง ดวลลูกกลางอากาศ หกสิบสอง ครั้ง ชนะดวลลูกกลางอากาศ สามสิบห้า ครั้ง เปอร์เซ็นต์ชนะดวลลูกกลางอากาศ ห้าสิบหกจุดสี่ห้า เปอร์เซ็นต์ ดวลลูกภาคพื้นดิน สองร้อยห้าสิบห้า ครั้ง ชนะดวลลูกภาคพื้นดิน หนึ่งร้อยสามสิบเก้า ครั้ง เปอร์เซ็นต์ชนะดวลลูกภาคพื้นดิน ห้าสิบสี่จุดห้าเอ็ด เปอร์เซ็นต์ ตัดบอลสำเร็จ สี่สิบเอ็ด ครั้ง ใบเหลือง แปด ครั้ง ใบแดง ศูนย์ ครั้ง ลา Liverpool ไหม ลุยดิอาร์ตอบแล้วหลังบาร์เซโลนาสนใจ ลุยดิอาร์สตาร์ทีม Liverpool ตกเป็นข่าวถูกหลายสโมสรหมายตาดึงตัวไปเสริมทัพในซัมเมอร์นี้ และส่งผลให้แฟนบอลหงส์แดงอดหวั่นใจไม่ได้ว่าพ่อค้าแข้งละตินจะโบกมือลาสังเวียนแข้งแอนฟิลด์ โดยหลังจากประสบกับซีซั่นที่ผิดหวัง พร้อมทั้งปลดชาบี้ออกไปแล้วมีการแต่งตั้งฮันซี่ฟลิกเป็นนายใหญ่คนใหม่แทนที่
โดยมี
บาร์เซโลนาก็ถูกแชร์ว่าปรารถนาดึงตัวดีอาร์มาเสริมความแข็งแกร่ง เพื่อต่อกรกับเรอัลมาดริดในซีซั่นหน้า โดยที่ว่ากันว่าดาวเตะทีมชาติโคลัมเบีย เป็นเป้าหมายเบอร์หนึ่งของเดโก้ผู้อำนวยการกีฬาแห่งถิ่นคัมป์นูด้วย อย่างไรก็ตาม ปัญหาใหญ่ของสโมสร แห่งกาตาลัน ภายใต้การบริหารของประธานโจนลาปอตา คือพวกเขาไม่มีเงินมากพอที่จะเซ็นสัญญากับสตาร์ดังได้ แม้จะไม่ปลื้มผลงานของลาฟินยา และต้องการได้ขุมพลเรดแมชชีนมาเสียบแทน จากกรณีดังกล่าว ลุยดีอาร์ตได้ให้สัมภาษณ์กับสื่ออย่างชัดเจนว่าไม่มีแผนย้ายออกจาก Liverpool เขาได้กล่าวว่า
ด้วย
ผมแฮปปี้กับลิเวอร์พูล เขาเป็นสโมสรที่ยิ่งใหญ่ต้องการเล่นให้พวกเขาเสมอ
ผม ดังนั้น
ผมจึงแฮปปี้และผ่อนคลาย ผมไม่ได้คิดถึงเรื่องอื่นเลย ผมคิดถึงแต่เรื่องโคลัมเบีย ลุยดิอาซกล่าวก่อนรับใช้ชาติในศึกโกปาอเมริกา เกินจะทน อันเชลอตติวิเคราะห์เหตุผลที่ทำให้คล็อปอำลาลิเวอร์พูล คาร์โล อันเชลอตติ ผู้จัดการทีมมากประสบการณ์ของเรอัลมาดริด สโมสรยักษ์ใหญ่แห่งศึกลาลีกาสเปน แสดงความคิดเห็นว่าสาเหตุที่เจอร์เก้นคล็อปอดีตโค้ชลิเวอร์พูลตัดสินใจอำลาทัพหงส์แดงนั้น เนื่องจากเจอความกดดันอย่างหนักในการทำงาน โดยอันเชลอตติได้กล่าวว่า ผมไม่คิดว่าการลาออกมันเป็นเรื่องที่แปลก เพราะมันเป็นส่วนหนึ่งในงานของเรามาตลอด แต่กรณีของคล็อปมันมีประเด็นสำคัญคือ ผมคิดว่าเขาเจอความกดดันอย่างต่อเนื่อง และความรับผิดชอบมันกลายเป็นภาระที่หนักมากเกินไป สิ่งต่างๆเหล่านั้นมันทำให้เขาลำบากใจ ซึ่งมันเคยเกิดขึ้นกับอาริโก ซาคี ตำนานกุนซือเอซีมิลานมาแล้ว โดยเจอร์เก้นคล็อปเข้ามากุมบังเหียนลิเวอร์พูลเมื่อปี สองพันสิบห้า ก่อนจะพาหงส์แดงกลายเป็นยอดทีมของอังกฤษและยุโรปได้อย่างสุดยอด โดยตลอด เก้า ปีโค้ชชาวเยอรมันพาทีมคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีก เอฟ เอ คัพ คาราบาวคัพ ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก ยูฟ่าซูเปอร์คัพ และแชมป์สโมสรโลก